ว้า สวัสดีครับผมกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้จิพามาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับผมเฮียใส่เดือนครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันครับผมว่าสิหมานบ่หมานครับพี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับผมกับประมาณสัก ห้าโมงแลงครับพี่น้องครับ ตะวันก็เริ่มจิตลงแล้วครับผมตะเว้นก็เริ่มจิค่ำแล้วครับพี่น้องครับผมมาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้องครับ เฮียใส่เดือนครับผมอ่าล่องเฮียปลาเข็งแล้วนะครับผมกะติดแน่บ่ติดแน่ครับพี่น้องครับ เฮียปูกะบ่ค่อยกินบันไดครับพี่น้องครับก็เลยมาใส่เหยื่อขอบจักรวาลครับพี่น้องครับผมลองมาใส่เบิ่งครับว่าอ่าจะได้ปลากับปลาหลายชนิดนะครับผมมีปลาดุกปลาเข็งปลาคอครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวถ่ายยังไง ไปรุ่นน้ำกันครับผมว่าจิมาโนมันครับพี่น้องครับผมมือนี้ครับไปเบิ่งกันครับผม ไปครับ เหยื่อใส่เดือนเฮ้านะครับผมนี่ครับ กับเบ็ดครับผม เก้าครับพี่น้องครับผม ครับ ใส่เรียบร้อยครับผมนี่ครับ โอ้ฝึ่งใส่กันลากไปกินนะครับพี่น้อง ครับ หลังแรกครับผม ปลากินไว้ครับพี่น้อง ครับเนี่ยใส่เดือนครับพี่น้องครับผมไปครับผม โอ้ละครับผมไม้เฮ้าครับพี่น้องครับผม นี่ก็จะเป็นไม้ทงหน้าครับพี่น้องครับ ครับผมตะวันกะตะเว้นกะกำลังจิตตกดินนะครับพี่น้องไปครับผมเดี๋ยวมันจีค่ำครับพี่น้องครับ ได้แล้วครับผมตัวหนึ่งครับพี่น้องครับผมนี่ครับ ปลาคอใหญ่ครับ ไม่ใช่เป็นไดครับผม ตามขอมือนี่ครับพี่น้องครับผมกับปลาหมอนะครับผม เป็นเหยื่อใส่เดือนครับพี่น้องครับพี่น้องครับผมหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วครับพี่น้อง ใส่แล้วก็ไปกินข้าวกินน้ำครับผม พาพี่น้องครับผมมายามเบ็ดคือเก่าครับพี่น้องครับผม ยามเบ็ด ยามคืนนะครับ ครับผม มาเบิ่งกันครับว่าจิมานประมาณครับผม โอ้มีแต่หลังดอนๆครับพี่น้อง เนี่ยใส่เดือนครับนี่ครับ โอ้เขาก็เป็นห่วงเหรอครับ นี่ครับ ขออนุญาตใช้เหยื่อก่อนครับผม มาแล้วครับผม ติดปลาดุกครับพี่น้องครับผม ตัวก็งามอยู่ครับ ครับผมพอดีปนครับพี่น้อง ครับ ปลาดุกหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้องครับผม ใส่พอดีงามครับพี่น้อง แต้มที่สองครับแต้มแรกปลาคอครับพี่น้องครับผม ครับผมปลาคอครับพี่น้อง แต้มที่สองกับปลาดุกครับ ขออนุญาตปลดเบ็ดก่อนครับพี่น้องครับผม แต้มครับพี่น้องครับผม นี่ครับผมน่าจะเป็นปลาดุกครับพี่น้องครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับผม ที่มีแต่ปลาดุกครับผมปลาคอกับบ่ค่อยหลายครับปลาคอรุดไปแล้วครับผมตัวหนึ่งครับไปขีทายให้พี่น้องเบิ้ง รุดไปจ่อยครับผมตัวหนึ่งครับผม ครับผมปลาดุกใส่งามๆครับพี่น้องครับ หาอยู่หากิน ที่อีสานใต้ครับพี่น้องครับผม ทุ่งหน้าบรรยากาศเริ่มสีหนาวแล้วครับน้ำหมอกเริ่มลงครับผมนี่ครับ น้ำหมอกเริ่มสีลงครับผม บรรยากาศย่ำมื้อเช้าย่ำดึกๆมากก็เริ่มหนาวครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องครับผม ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับมาอีกแต้มครับพี่น้องครับผม ปลาคอใส่งามๆครับพี่น้องครับ ครับ ปลาคอกำลังใหญ่ครับพี่น้องครับผม ซ้ำขอมือครับพี่น้อง พอดีปนครับพี่น้องครับผมนี่ครับ ใส่นี่ต้มกระแซบป่นกระแซบครับพี่น้องครับผมใส่นี่ครับ ย้ำกลับนะครับผมหลังจากใส่เหยื่อแล้วนะครับ ครับผม มันๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาต ปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับผลครับ ลุ้นกันแค่หน้าพุ่นละครับพี่น้องครับผม อีกแต้มครับพี่น้องครับผมครับ ปลาดุกใส่งามๆครับพี่น้องครับผม ใส่กำลังงามครับพี่น้องครับผม ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับผม ดุกหน้าบ้านเฮาครับ อีกแต้มครับพี่น้องครับผม อู้ตัวนี้ใส่งามครับพี่น้องครับ โอ้หลุดแล้วเนาะ ครับพี่น้องครับผม เกือบหลุดครับ ใส่งามอยู่ครับผมตัวนี้ครับ ตัวใหญ่เติบครับพี่น้องครับผม ครับ หลีปนครับพี่น้องครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับผม มันๆครับเมื่อนี้ครับผมนี่ครับปลาใน ถุงครับ ได้เกือบโลแล้วครับ โอ้เบื้องหลังนี่ครับพี่น้องครับผม โอ้ ติดครับผมติดปลาดุกเกอร์ โอ้ติดปลาดุกครับพี่น้องครับผม อันดึงหนีหยาด้วยครับพี่น้อง หยาครับ ตกขั้นหน้าครับพี่น้อง โอ้ตายเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่เติบครับพี่น้องครับผม หมื่นเป็นแค่หน้าครับพี่น้อง โอ้ย ว่าจะบ่เปียกเปียกคือเก่าครับพี่น้องครับผม โอ้ ติดโดนเติบแล้วครับผมบอกหอยจนกินครับพี่น้อง หลังจากย้ำแล้วครับพี่น้องครับผม ดังไฟครับ นั่งพักอีกสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปย้ำอีกครับ ดังไฟไว้นะครับพี่น้องครับผม ปลากระ แช่น้ำไว้ครับพี่น้องครับผม ครับผม ปลาแช่น้ำไว้นะครับ มาสองคันครับพี่น้องครับผมมือนี้ พุ่นครับผมพญาเล่ยังเลาะอยู่พุ่นครับในเฮน่าพุ่นครับ ปลานั้นขึ้นมาอยู่ครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งปลากับพญาเล่ว่าหมานบ่หมานครับพี่น้อง มาแล้วครับผมพญาเล่ เบิ่งปลากับพญานี่นำกันครับได้บ่เดี๋ยวนี้
ปลาดุกหาตัว้
โอ หมาในตัวนี้ พูดอะ
เป็นปลาดุก มันตาย
ไม่ ไม่ใช่ตัวใหญ่ๆ
แต่ยังตัวหนึ่งก็ตาย
เออคืออยู่ตัวละ นี่ นี่ได้ปลาดุกหลายตัวอยู่ครับพี่น้องปลาคอก็ได้บ่
บัว
โอ้มีแต่ปลาดุกไว้ตัวเออคืออยู่คืออยู่
นะฮะ
มันมันน้ำกันครับพี่น้องครับผม ได้หลายตัวอยู่ครับ ครับผมหลังจากที่เฮาก่อกองไฟ พัก ได้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับผมกะลงมายามเบ็ดครับพี่น้องครับผม นี่ครับผมแต้มแรกครับผมที่ว่าลงมาครับพี่น้องครับผม นะครับผมปลาคอครับ ใส่งามเลยครับพี่น้องครับผม ครับ นี่เลยครับผม นี่ครับผมขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับพี่น้องครับ อย่างครับผมรอบที่สองครับพี่น้องครับผม ปลาดุกใส่งามครับพี่น้องครับ ครับผม ครับพี่น้องครับ เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง หลังนี้มุดลงไปในป่าเขาเลยครับผมจักถือบ่ถือครับพี่น้อง เอาหลังนี้ก่อนครับพี่น้องครับผม ครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ ครับผมมาต่อหลังนี้ครับพี่น้องครับผม ถืออย่างน้อครับผมนี่ โอ้ ปลาพ่อนี่ ต้องเบิ่งก่อนครับพี่น้อง โอ้ถือปลาดุกครับพี่น้องครับผมนี่ครับ ถือปลาดุกครับ ครับผม ปลาดุกครับโอ้ตัวใหญ่เติบครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับนี่ครับผม ปลาดุกครับ ครับพี่น้องครับผม ตัวที่มันตายนะครับที่เอาออกมาจากเบ็ดนั่นกันครับพี่น้องครับผมโอ้ ตัวงามอยู่ครับพี่น้องครับ ครับ ปลาดุกหน้าเหลืองๆครับพี่น้องครับผมโอ้ นี่ครับ ปลาเฮานะครับผม เก็บปลาก่อนครับพี่น้องครับผม ใกล้จะหอดสามโลแล้วมั้งครับผมนี่ ร่วมปลาดุกกับปลาคอเนาะครับผม ครับ พี่น้องครับผม พยายามเบ็ดต่อครับพี่น้องครับนะครับผม อีกแต้มครับพี่น้องครับผมปลาคอใหญ่ครับ ครับผม หาอยู่หากินที่อีสานครับ ครับผม โถพอดีงามเลยครับพี่น้องครับ ยามกลับครับพี่น้องครับผมนี่ครับ ใส่งามๆเลยครับ ตอนติดบริ ทายเนาะครับผม เพราะว่าย่านมันหลุดครับพี่น้องครับผม ก็เลยฝ่าวลงไปดึง หญ้าออกนะครับเพราะว่ามันพันหญ้านะครับพี่น้องครับผมนี่ครับ ตอนติดบริทายนะครับผม ครับ ติดหมองปากพอดีครับผมออกบ่ได้ครับพี่น้องครับผมครับ มันๆครับพี่น้องครับขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับผม ครับ ครับพี่น้องครับผมนี่ครับ แต้มขึ้นนี่ครับพี่น้องครับผมนี่ครับ มัน ได้หลายเติบอยู่ครับผม ได้คอใหญ่ตัวหนึ่งครับแล้วกับปลาดุกครับพี่น้องครับผม ได้หลายอยู่ครับ วันเสาร์จังสิพยายามไหมนะครับผม ที่ก็มานอนเอาแห้งก่อนครับพี่น้องครับผมนี่ครับ สวัสดียามเช้าครับผม ไปครับพี่น้องครับผมที่พาไปยามเบ็ดยามเช้าครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี่ก็ได้หลายแต้มอยู่ครับผม จะไปเบิ่งยามเช้าครับผมว่าสิมาประมาณครับพี่น้องครับ ไปครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับผม โอ้ คือเย็นๆเนาะพี่น้องครับผม อากาศที่เย็นๆเนาะครับผมนี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง ครับผม หกโมงเช้าแล้วครับพี่น้องครับผม โอ้น่าจิติดแล้วครับพี่น้องครับผมแต้มแรกครับพี่น้องเช้านี้ครับ เบิ่งครับผมปลาอย่างเนาะครับผม โอ้ โอ้ปลาคอครับพี่น้องครับ ครับแต่ว่ามันตายแล้วครับพี่น้องครับผม ติดเต็มขึ้นนี่ครับ ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมปลาคอครับ ยามแล้วล่ะครับผมยามเช้าครับพี่น้องครับผม ตะเว้นขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ได้แต้มหนึ่งครับพี่น้องครับผมยามเช้าครับนี่ครับ ได้แต้มหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านนะครับ ไปครับผมพี่น้องครับ มาสรุปผลงานกันครับผม นี่ครับ ผลงาน มือนี้นะครับผม นี่ปลาคอปลาดุกครับพี่น้องครับผมกับปลาเค็งครับ ครับผมผลงานครับแล้วก็ ที่ตายก็ เอียบมักไว้ครับพี่น้องครับผมนี่ครับ ใส่เกลือใส่รสดีไว้เรียบร้อยครับพี่น้องครับผมเอาไว้ให้ทอดครับพี่น้องครับ ถ้าบ่คั่วไว้ก็เหม็นครับผมนี่ครับผมคั่วไว้แต่เมื่อคืนนี่ครับพี่น้องครับ เอาไว้ทอดกินครับผมนี่แต้มเช้านี่ครับผมปลาคอหน่อยตัวนึงครับพี่น้องครับผม แล้วก็คืนนี่ครับมันหมานครับผมครับ ครับผม คลิปนี้กับพ่อสำนีก้อนครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจและก็ติดตามรับชมครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับผมไปทอดปลากินนำกันครับพี่น้องครับ ใครอยู่ใกล้ๆมากินนำกันเด้อครับผมครับ มันๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ